ครับ ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องชาว YouTube ผมภูผา Channel มื้อนี้สิพามาเปลี่ยนใบมีดรถเกี่ยวนะครับ ของคูโบต้าถ้าเดิมโรงงานมันก็สิเป็นหมุดย่ำแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมซื้อมาใหม่บ่ได้ซื้อจากศูนย์ อันนี้ราวนี่ราคาอยู่ ถ้าจำบ่ผิดน่าจะอยู่1,300 1,300 บาท แต่ว่าเป็นหมุดย่ำแนวนี้นะครับ ผมจะเอาออก แล้วก็ผมบ่ได้ใส่หมุดคือเก่านะครับ ผมสิใส่น็อตจับเอา เป็นน็อตแบบนี้ น็อตแบบนี้เวลาใส่แล้วได้เจียหัวมันออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าหัวมันสิมาชนกับประกับตัวนี้ เอาออกโดยการเจียหมุดสองตัวนี้ออกซะก่อนนะครับ เริ่มเลย มันอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านเฮ็ดหยังก็ง่าย บ่คืออยู่ทุ่ง ตอกออกได้ง่ายเลยครับ นี่เราก็ออกเรียบร้อย กับใบใหม่ใส่เข้าไปเลย มาลุ้นกันครับว่าน็อตอันนี้กับหูมันสิได้กันบ่ เป๊ะเลยครับ ก็ใส่ใบใหม่เข้าไป อันนี้อาจสิเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ คือว่าตอนผมออกรถเกี่ยวมาใหม่ๆ มันชนต่อผมกะเฮ็ดบ่เป็นคือกันล่ะ บ่ฮู้ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดเนี่ย อันนี้ต้องเอาออกจั่งใดแล้วต้องเอาใส่จั่งใดนะครับ บางเทื่อหมุดเราตอกเองนี่มันบ่ค่อยอยู่นะ มันก็เบี้ยวกับบี้ไปทั่วทีป เอาน็อตดีกว่า แน่ แจเบอร์ 10 นะครับ เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 ตัวจับอยู่เทิงรถ แล้ว เอ้า ข้างล่างมันเป็นเบอร์ 8 บ่ เบอร์ 8 ใส่คีมลบจับครับ โอ้ แตกแล้วเนาะ นี่ ก็หมุนลงไปเลย ขันเข้าไปครับ จึ๊บ ขันอันนี้ก่อน เอาให้แน่นเลยครับ ถ้าเป็นน็อตนี่ถ้าบ่แน่นเดี๋ยวมันมักหลวมออกนะครับ บ่คือหมุด แต่ว่าง่ายครับ อ้าว คือหลุยปุดบาทหนึ่ง นั่น ขาดเลย แม่น็อตยี่ห้อนี้ไม่ดีเลย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ แม่ได้ใบมีดยี่ห้อเดิมเลยครับเนี่ย ใบมีดผมซื้อมากล่องละ 600 กว่าบาท 600 แม่นบ่ ประมาณ 600 ว่าสิ เพราะว่าผมมีราวเก่ามันอยู่แล้ว เพราะว่าราวเก่าผมจับน็อตเอาแบบนี้ทุกโตเลยนะครับ มันก็ยากๆ แน่ช่วงนั้น ก็เลยว่า เอ้า ซื้อใหม่กับ 1,300 ประมาณ 1,300 เนาะ จำราคาบ่ได้ ก็ซื้อมาเลยดีกว่า ใส่เลย ซื้อมาเลยมันจะดีคือ มันสิได้ตัวนี้มานำนะครับ แล้วก็ได้ลูกปืน ชุดลูกปืนตัวนี้ใหม่นี่ ถ้าซื้อแยกอันนี้ก็ประมาณ 400-500 ได้เลยครับ ตัวนี้เคยซื้ออยู่ สู้ซื้อมาเบิดราวดีกว่า อ้าว พอแล้ว เช็คอันนี้ก่อน อ้าวหัวคอนเลย ก็ ประกอบหัวจรวดเข้าไปตามเดิมนะครับ แบบนี้ เชิบ เชิบ ไอ้หัวจรวดอันนี้ผมซื้อมาตัวละ80 บาท ของบ่ได้ดีนะครับ ใส่มาแล้ว3 ปีนะครับ ก็ ห่างออกไป ก็ยังได้อยู่ครับผมว่าน่าจะได้อีกปีนี้กับปีถัดไปนะครับ น่าได้อยู่ แต่ว่าถ้าเข้าแบบว่าตั้งๆลำใหญ่ๆเนี่ย บ่มีปัญหานะครับมันห่างมันก็ยังตัดขาดอยู่แต่ว่าถ้า เป็นเขาน้อยๆหญ้าหลายๆแบบว่า เขาน้ำท่วมจั่งซี้มันลำน้อยๆมีหญ้าหัวงอกหลายๆครับพี่น้อง มันมักสิตัดบ่ขาด มักสิตัดบ่ขาด เอาเลย เดี๋ยวลองเราขยับเบิ่งครับนี่หัวน็อตตัวนี้มันจะสูงกว่าหมุดนะครับมันสิมาต่ำตรงนี้ประกับตรงนี้ นี่เห็นบ่มันจะมาต่ำตรงนี้เราต้องเจียหัวมันออก ตึกต่ำเรียบร้อย เจียมันออกเลย นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย แต่ว่ามันก็สิบ่ได้เป็นหัวกันคายคือเก่านะครับ เดี๋ยวเรา ตีบี้มันจักหน่อยครับ นี่ จะได้เป็นหัวกันคายคือเก่านะครับ เบี้ยวเลย อ่ะ แค่นี้ครับ เรียบร้อย นี่ มันก็สิ นี่ ลอดใต้ตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทแล้วก็ ขึ้น หัวเกียวเบิ่งครับ มันสิมีเสียงดังผิดปกติบ่ กะคลิปนี้ก็ขอลากันไปส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิไปขึ้นหัวเกี่ยวให้เบิ่ง แค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวขึ้นหัวเกี่ยวให้เบิ่ง เนี่ย ผ่านครับ เรียบร้อย